วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะตั้งแต่เล่นเกม Ragnarok มานี่เราเติมเงินไปเท่าไหร่นะฮะ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมมันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเติมเงินในเกมสักเท่าไหร่นะที่จะเติมก็จะเติมเปิดไข่นะอันนี้คือพูดตามความจริงเลยแล้วก็ เวลามีโปรโมชั่นอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะเติมประมาณช่วงนั้นนะแต่ก็ไม่ได้เติมแบบถี่หรือว่ายิบอะไรขนาดนั้นนะแต่เราก็มาดูนะฮะผ่านมา2ปีนะครับปี2ปีแล้วนะครับกับเกมนี้นะ ปีกว่า2ปีแล้วเข้าพ.ศ. 2020 อันนี้มันปีที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าเราเติมเงินกับเกมนี้ไปเท่าไหร่กันนะ ก็ของผมมันก็ไม่มีหลายหน้าอะไรมากนะผมก็ไม่รู้ว่ามันตัดยอดคำนวณออกไปบ้างหรือเปล่าแต่มันก็มีประวัติมีวันที่อยู่นะก็มันน่าจะขึ้นตามนี้แหละ อ้างอิงตามนี้แหละนะ เรามาดูนะครับตั้งแต่หน้า4หน้า2หน้า3เลยนะผมได้คิดคำนวณไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าผมเติมเงินกับเกมนี้ไปเท่าไหร่นะครับผม แต่พูดถึงถ้าใครสังเกตดูจะยอดเงินจะมากสุดก็แค่ 5,000 นะครับผมนะ ก็ไม่มี 10,000 ก็เคยเติม 10,000 นะแต่เขาให้เป็นบัตร500เอ้ย 5,000 มา2ใบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นเลข 5,000 นะบ่อยนะแล้วก็หลักพันนะส่วนเติมหลักร้อยกับ50เนี่ยน่าจะเป็นการโอนนะฮะผ่าน บัญชีธนาคารนะครับผมก็ไม่ได้ เติมด้วยบัตร Razer Gold Pin อะไรนะครับ แล้วก็ น่าจะ 5,000 เนี่ยคือสูงสุดแล้วนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่า 5,000 มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ แต่ผมไล่ๆดูแล้วเนี่ยก็ น่าจะเป็นหมื่นแหละนะแต่ว่าจะอยู่ที่กี่หมื่นแต่น่าไม่เกินแสนนะครับผม คือผมต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้คือการเติมเงิน เข้า Enjoy ของใน ID เกมอย่างเดียวนะฮะจริงๆแล้วการเติมเงินซื้อของอะไรเนี่ยมันมีกลุ่มซื้อขายกันอยู่อันนี้คือเติมข้างนอกนะก็ยังไม่บวกอันนั้นอยู่นะ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดรวมจากการเติมเข้าในระบบเกมแล้วก็ซื้อขายเป็นเงินนอกเงินจริงข้างนอกกันเนี่ย ถามว่า เกินแสนไหมก็ต้องตอบว่าเกิน <laughs> นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเกินนะครับ เราเนี่ยเติมเงินไปแสนเดียวเนี่ยถือว่าแบบ มันจะมากไปหรือมันจะน้อยไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะแต่เราก็ไม่ได้เติมแบบว่าบ่อยอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลไปด้วยนะว่าเขามีกำลังทรัพย์ในการเติมเงินในเกมมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมก็ ถามว่าส่วนใหญ่ที่ผมเติมเนี่ย เอาแบบส่วนใหญ่เลยก็คือเติมเข้าระบบ Enjoy ของ Gravity เนี่ยก็คือเติมเข้าระบบนะ โดยการเติมเข้าระบบเนี่ยผมจะไปซื้อ ไข่มาเปิดในแต่ละช่วงโปรโมชั่นที่มันมีไข่เข้ามานะผม อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเปิดไข่แล้วก็ ชอบลุ้นนะครับผมว่าจะได้อะไรนะ ก็เติม 1,000 เติม 5,000 เนี่ยก็มีแค่จุดประสงค์เดียวคือ <laughs> เติมเพื่อเปิดไข่เท่านั้นแหละนะครับผมนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรา คำนวณมาแล้วนะครับว่า ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ที่ผมเติมเนี่ย เอาเฉพาะเติมเข้าสู่ระบบตัวในเกมนะว่าเติมทั้งหมดไปเท่าไหร่ อันนี้เท่าที่เราเห็นนะ ที่เรามีอยู่ทั้งหมด4หน้าตรงนี้นะผมได้ทำการบวกเรียบร้อยแล้วฮะเติมไปทั้งหมด 60,000 กว่าบาทนะ <laughs> ไอ้ห่าแค่4หน้าทำไมมันเยอะจังนะครับเพราะว่ามันมี 5,000 อยู่หลายรอบด้วยนะครับผมแล้วก็มีหลัก 1,000 เนี่ย เป็นหมื่นนะครับผมนะ ก็กระจุกกระจิกก็รวมๆกันก็หลายพันอยู่50 บาทหลักร้อยอย่างนี้ก็ถือว่ามีพอสมควรนะ 62,250 บาทโดยประมาณนะครับกับการเติมเงินเข้าสู่ระบบ Enjoy ของ Gravity Ragnarok Thailand นะครับผม ก็ถามว่าปีกว่าเกือบ2ปีเนี่ยก็เติมขนาดนี้ถือว่าน้อยมากนะถือว่าน้อยจริงๆนะครับ เรารู้สึกได้ว่า บางคนเขาเติมหมดไปหลายแสนแล้วอะแต่เรายังไม่ถึงแสนนะในการเติมเข้าระบบเนี่ยก็ถือว่า <laughs> โอเคนะถือว่าโอเคอยู่นะก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ ที่เราเล่นมาทุกวันหรือว่าบ่อยๆแบบนี้นะฮะก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ <laughs> ในการเสี่ยงโชคเปิดไข่เติมโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่พูดถึงว่า เราเติมหมดไป 60,000 กว่าเนี่ยถ้าถามว่าถ้าซื้อเงินนอก ตามกลุ่มด้วยเนี่ยนะครับก็อีกน่าจะประมาณแสนหน่อยๆนะครับเพราะว่ามีซื้อหลายอย่างนะแล้วช่วงตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเนี่ยผมก็ซื้อมาตั้งแต่นั้นเลยนะตั้งแต่ M ละ เท่าไหร่อ่ะ300 400 500อย่างเงี้ยเราก็ซื้อตั้งแต่ ช่วงนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับจนถึงณปัจจุบันผมก็ยังมีซื้อบ้างแต่ก็ไม่ได้ ซื้อ M แล้วตอนนี้ M ผมไม่ได้ซื้อแล้วนะครับเพราะว่าผมแบบหาเงิน M ได้แล้วนะครับ อันนี้คือการเติมเงินในเกมนะครับผมโดยประมาณก็ตีเป็นเลขกลมๆสักประมาณ 100,000 นะครับรวมทั้งนอกทั้งในด้วยนะฮะรวมทั้งนอกทั้งในด้วยนะครับแต่ถามว่าเราได้ เงินจากเกมนี้ไปมากน้อยเท่าไหร่ก็คือว่าได้ไปค่อนข้างที่จะเกือบแสนเหมือนกันนะครับผม ก็ได้อะไรบ้างนะครับผมนะก็ถ้าใคร คนติดตามช่องตั้ม29นะครับตั้งแต่เริ่มทำหรือว่าเริ่มเล่น เกม Ragnarok มาในเซิร์ฟ Gravity และจริงนะก็จะรู้ว่าตั้ม29เนี่ย เคยได้ นะรางวัลใหญ่ๆอยู่ 2-3 รางวัลนะครับผมนะในการเล่นเกมนี้นะ ก็ ถือว่า ไม่ค่อยได้ทุนแล้วก็ขาดทุนสักเท่าไหร่นะมีแนวโน้มที่จะได้กำไรและส่วนใหญ่นะเพราะของที่เราเติมมาเราก็ใช้ได้ตลอดนะครับเราไม่ใช้แล้วเราก็สามารถเอาไปขายได้นะเงินก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกนะครับสมมุติว่าเราซื้อการ์ดธนาทอสนะมา 150,000 นะครับต่อให้มัน ผ่านไปถ้าคนมันยังไม่เลิกเล่นนะครับยังไงการ์ดใบนี้ก็น่าจะขายอยู่ในราคาแสนกว่าอยู่แล้วนะสำหรับ เซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับผม แต่สิ่งที่เราได้คือความสนุกแล้วก็ความ enjoy ในการใช้ของชิ้นนั้นนะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ มันก็ดีนะ อย่างนี้ผมลงดันซาร่านะ ถ้าผมไม่มีเซต Perfect 100เนี่ย ผมก็อาจต้องไปใช้ SPD 193 แล้วก็ในการออฟตัวแล้วเข้ามายิงใช่ไหม ถ้าตัดปัญหาตรงนี้ได้ก็คือในการลงทุนเซต Perfect 100นะครับ ในการเข้าดันซาร่า การ์ดทุกวันนี้ที่ผมลงอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงมากนะครับ แต่ยังไม่ drop มาสักทีนะครับผม ยังไม่ drop มาสักทีนะครับผมนะ ผมก็พยายามลงต่อไปนะผมเรื่อยๆอ่ะวันนี้นะครับผมนะก็ ผมก็ทำการเฉลยเรียบร้อยแล้วนะในการเติมเงินสำหรับ สตรีมเมอร์ช่องเล็กๆนะช่องนี้นะ ที่ชอบเล่นเกม Ragnarok มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม ก็เติมไปเท่าไหร่ก็ เติมเข้าระบบเนี่ยประมาณ 60,000 กว่าบาทนะแต่ข้างนอกอีกน่าจะประมาณ 40,000 นะ 40,000 50,000 เนี่ยประมาณนี้แหละนะ ก็ตีเป็นเลขกลมๆเลยก็ประมาณ 100,000 นะครับผมนะแล้วเพื่อนๆนะครับเติมเงินกับเกมนี้ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะดูนะว่า มีใครแบบเติมแบบน้อยกว่าผมอีกไหมนะเพราะผมก็เป็นสายประหยัดเหมือนกันนะผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นสายเปย์นะผมก็เป็นสายแบบว่าประหยัดใช้จ่ายแบบ ดูหน้าดูหลังอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ใช่แบบ อะไรมาก็เติมอย่างเดียวนะครับผมนะมันเลยออกมาน้อยนะแต่จริงๆอะน้อยนะครับที่เราดูอะแต่เราต้องเทียบด้วยนะมันผ่านมาเป็นปีแล้วนะเรา เป็นพันๆชั่วโมงอะคิดง่ายๆน่าจะเป็นพันๆชั่วโมงแล้วนะเราเล่นเกมนี้มานะ เวลา login เรา login เข้าตัวละครเกมทุกวันเลยนะ แล้วเราก็ใส่ของที่เราแบบมีที่เราซื้อมานะมันก็ทำให้เราแบบ ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะผมก็เป็นการลงทุนที่ไม่น่าเสียดายครับผมเพราะว่า เราเบื่อหรือว่าเราอยากเลิกเล่นเราก็ขาย นะฮะ เราก็ขายกลับได้นะผม ก็ลองดูนะครับผมนะว่า ใครจะเติมมากหรือจะเติมน้อยนะครับผมมันก็เงินของเขานะ เราก็ ไม่มีสิทธิ์ไปว่าอะไรเขานะมันเป็นความแบบต้องการนะเดอะทอยนะเติมเงินหมดไปเป็นล้านๆนะ เติมเงินหมดไปเป็นล้านนะในการเติมเงินในเกมนะก็เป็นความสุขของเขานะ ก็บอกว่าย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะเติมเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็สุดจริงนะผมนะ ก็หลังจากนี้ก็ใครจะเติมเงินหรือจะ ทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะผมนะ ถ้าไม่เดือดร้อนเป็นเงินของตัวเองที่เราหามาได้ก็เติมไปเถอะครับผมนะมันเป็นความสุขของเรานะ เราเกิดมาเราก็เล่นเกมนี้อีกไม่กี่ครั้งหรอกเพราะว่าเกมหนึ่งมันก็เปิดนานใช่ไหมครับผมนะก่อนจะปิดก่อนจะเปิดอีกอะไรอีกนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นเกมนี้อีกทีตอนไหนนะผมเพราะเราไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะ ปิด วันไหนหรืออาจจะ มีเรื่องมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมนะก็เล่นให้มันมีความสุขนะฮะแล้วก็ อย่าไปคิดเยอะอะไรมากมายนะผมนะ โอเค สุดท้ายขอให้ทุกคน drop การ์ดธนาธรทุกคนนะที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับผมนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะขอให้ drop การ์ดธนาธรทุกคนแล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายใน เรื่องส่วนตัวแล้วก็ ต่อยอดกับชีวิตของตัวเองครับสวัสดีครับ
ผ่านฤดู ผ่านลมฝนลมหนาวมาเท่าไร แต่ภาพนั้นที่ยังฝังจำก็ไม่เคยจะผ่านไป รอยยิ้มเธอช่วงชีวิตที่ร่วมกันมายังไม่เคยลบเลือนจากในใจ ภาวนา วอนกับฟ้าและดาวด้วยน้ำตา แต่ความคิดถึงคงไม่ถึงเธอเธอก็เลยไม่กลับมา อธิษฐานอยากได้พบและมีเวลา เพื่อจะพารักคืนมาให้ฉันที ทุกเหตุการณ์ยังมีร่องรอยที่ตราตรึง จุมพิษและสัมผัสครั้งหนึ่ง ครานั้น กี่ค่ำคืนที่หลับไปพร้อมน้ำตา เมื่อไรเธอจะกลับคืนมา ฉันไม่รู้ว่ารักเราเกิดอะไร ทำไมเธอหายไป และทิ้งฉันไว้อย่างนี้ ฉันไม่เข้าใจ แต่ฉันอยากจะบอกสักคำในใจ แม้มันจะสายนับตั้งแต่ที่เธอไป ฉันยังรอเธอ